สวัสดีค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมรับฟังหรือยังคะ พร้อมจริงๆแล้วดิฉันมาตอนที่ปองกำลังพูดอยู่พอดีเนาะ เวทีนี้จริงๆแล้วถ้าปองอัญชลีไพรีรักมาเนี่ยแสดงว่ามันใกล้จุดจบของรัฐบาลนี้แล้วค่ะพี่น้อง ยังไม่นับรวมอาจารย์ปุ๊นะยังไม่นับรวมสมบูรณ์ทองโบราณไม่นับรวมอีกหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรารวมทั้งวันก่อนเราก็ได้ฟังอาจารย์กบเนาะใครฟังอาจารย์กบจนจบบ้างวันนั้นยกมือหน่อย เอาละนะคะพอสมควรวันนี้ จริงๆแล้ว ปองมาพูดนี่ดิฉันก็นั่งนึกว่าจะพูดอะไรเนี่ยนะคะแต่เอาที่เตรียมมาก็แล้วกันวันนี้เนี่ยคิดว่าได้ใช้โพยแน่นะคะแต่ว่าจะใช้ได้แค่ไหนเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนอาจารย์ปุ๊เลยโพยมาเนี่ยไม่ได้พูดตามโพยสักครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนี้ตั้งใจไว้เลยว่าจะมาพูดตามโพยมีสองเรื่องใหญ่ๆที่ดิฉันตั้งใจไว้ค่ะก็คุยกันไปเนาะ เอ่อเรื่องแรก ข้อมูลที่ปองให้มา ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆแล้วอาจารย์ปุ๊มาเติมเต็มอีกก็คือเรื่องของสว วันนี้ ดี เอส ไอ ก็ส่งกลับมาที่กกต.ถามแปลกๆค่ะพี่น้อง ตอนแรกทำท่าโอ้โหแบบแข็งขันมากเลย จนเกิดประเด็นว่านะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ต้องการรบกับสวสายสีน้ำเงิน เพราะขณะนี้ ผลเลือกตั้งนายกอบจ.ก็ออกมาแล้ว แล้วแถมแถมนะคะคาดการว่าเลือกนายกเทศมนตรีกับสททั้งหลายในเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้นั้นก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินครองเป็นส่วนใหญ่ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็เลยตั้งเป้าเนาะคนที่ส่งยื่นเรื่องหัว ของสวก็คือคนคนนี้แหละค่ะพี่น้อง เขาก็เลยจับประเด็น โยงใยเลยว่าสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนนี้นั้นเส้นทางราชการเป็นมาอย่างไรในสมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีและนะคะเติบโตมาเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งเป็น เจ้ากรม ดี เอส ไอ ก็คืออธิบดีกรม ดี เอส ไอ นั่นเองนะคะก่อนที่จะผันตัวเองมาสู่การเมืองส่วนความเป็นมาเป็นไปความใกล้ชิดสนิทสนมสนิทสนมกับใคร ในครอบครัวชินวัตรอันนั้นละเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะเข้าใจผิดเข้าใจถูกเราไม่รู้แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะก็คือความเป็นมาเป็นไปเข้าใกล้ชิดกันมานาน เพราะฉะนั้นการออกมาสะสางเรื่องของสวหัวถามว่าเป็นผลดีต่อบ้านเมืองไหมดิฉันบอกได้เลยว่าดีแน่นอนถ้า มีท่าเนาะ ถ้าเอาจริงใช่ไหมพี่น้อง แต่ถ้าหัวกันล่ะ ตีปลาหน้าใส แล้วก็ส่งผลให้ไปเจรจาที่บ้านจันทร์ส่องล่า มันก็เหมือนกับมวยล้มต้มคนดูใช่ไหมพี่น้อง นี่แหละคือประเด็นค่ะ ประเด็นก็คือมันมีการหัวสวจริงๆ เราเคยมาเล่าตั้งแต่รอบก่อนเนาะดิฉันเองเนี่ยน้องชายสมัครในสายของสื่อมวลชนที่จังหวัดสกลนคร คะแนนก็มาเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเข้ามาเลยค่ะ ในเมืองหลวงเขาก็ไปจับเหมือนกับไปจับแก๊งที่แบบไม่มีบารมีใดๆในการที่จะทำให้ได้รับเลือก เอ่อจับกันแค่นี้นะเราจะเลือกกันแบบนั้นแบบนี้นะ สุดท้ายค่ะพี่น้อง น้องชายดิฉันก็โดนล็อกตัวนะ โดนล็อกตัวแต่ไม่ไปกับเขาหนึ่งคะแนนค่ะคือตัวเองเลือกตัวเองเท่านั้นค่ะพี่น้อง ไม่ได้เสียใจอันใดเลยแต่น้องเขาบอกว่าพี่ครับ มันมีโพยออกมาแล้วคนในโพยนั้นน่ะได้รับเลือกตั้งถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเป็นสวค่ะพี่น้อง ตัวเลขนี้มันไม่ธรรมดาเลย หนึ่งร้อยสามสิบแปดคนก็กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หลังเวทีเรามีคนสุราษฎร์อยู่ด้วยเนาะอยู่ตรงเนี้ยนะคะ พี่ติ๊ก เธอว่าอย่างเงี้ยเนาะบ้านหนูนะ มันไปจ้างกันหัวกันโอ้ยสะบั้นหันแหลกบอกไม่ใช่แต่บ้านเธอหรอกบ้านพี่ก็เหมือนกันทั่วประเทศนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วแถมดิฉันน่ะมารู้ทีหลังไอ้คนที่ไปเขียนโพยตอนตีหนึ่งตีสองแล้วโพยหลุดน่ะนะดันเป็นคนที่ดิฉันรู้จักอีกนะคะ รู้จักเพราะว่าเขาเผลอพูดหนูอยู่ในแก๊งเขียนโพยเขาบอกตายแล้วฉันบอกท่าทางจะคบเธอไม่ได้ต่อไปพี่หนูอ่ะมันจำเป็นเขาบอกมันเอากันแบบนี้เลยทำกันแบบนี้เลยหนูก็กล่าวว่าหนูจะเบี้ยวเขาก็คือเขียนโพยให้ออกมาไม่เหมือนเขานะคะแต่สุดท้ายค่ะเธอก็โดนซ้อนก็มีโพยใหม่ออกมาซึ่งเป็นโพยที่ทรงอิทธิพลและได้รับเลือกตั้งไปตามนั้นเลยประเด็นนี้ประเด็นนี้ปองอัญชลีไพรีรักษ์และอาจารย์ปุ๊รัชดาพรพูดไว้ชัดเจนดิฉันเพียงแต่มาเติมเต็มเท่านั้นเองว่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องสวเพราะฉะนั้นนะคะเกมใดๆก็ตามการเลือกปปชที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ตามการไม่รับรองคตง.ผู้ตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะคะที่คนของฝั่งเพื่อทักษิณนะอะฝั่งทักษิณนี่แหละส่งเข้ามาหน้าหงายไปทั้งสองคนค่ะพี่น้อง นี่คืออิทธิฤทธิ์ของสวสีน้ำเงิน ที่หักดิบตอนนั้น จึงเกิดการเจรจาไปเดินไปสู่บ้านจันทร์สองล่าในสองวันที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ ใครที่หวังว่าคราวที่แล้วเนาะวันที่เราเริ่มกันเนี่ย ก็มีคนบอกดิฉันว่าอาจารย์อาจารย์ รับรองละพรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่โหวตให้นายกอุ๊งอิ๊งหรอก ดิฉันก็นึกในใจ เออเว้ย เป็นอีกมุมที่ประชาชนคนแบบเรามีสิทธิ์คิดแต่เนาะ เราก็คิดว่าเว้ยทำท่าออกมาแบบนี้ท่าทางจะไม่โหวตให้แฮะ แล้วเป็นไงคะวันนี้ จบไหม จบค่ะพี่น้องสามร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงอะถ้าจะขาดก็สักเสียงสองเสียงแค่นั้นล่ะค่ะ เขาก็เกี้ยเสียกันเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเกมเรื่องที่สองที่ดิฉันเตรียมมาก็คือ เกมของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี คนที่ผ่านการเป็นสส คนที่ผ่านดิฉันเองอาจารย์ปุ๊นะคะคุณสมบูรณ์ทองโบราณ ทั้งสามคนเราผ่านการเป็นสสมาแล้ว แล้วก็ผ่านกระบวนการในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแล้วค่ะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ กรณีที่ยื่นนายกรัฐมนตรีเพียงผู้เดียวนั่นหมายถึงว่าฝ่ายค้านคิดว่าคิดว่าตัวเองเนาะจะสามารถสามัคคีนะคะจะจะสามารถสามัคคีรัฐมนตรีบางคน แล้วก็ตัวเองโจมตีเฉพาะนายกรัฐมนตรีเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนเดียว นั่นคือความคาดหมายของฝ่ายค้าน เอาเข้าจริงค่ะ ในหกประเด็นที่ฝ่ายค้านว่าเอาไว้นะคะ ข้อที่หนึ่งไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แค่นี้ท่านคิดว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แน่นอนเราเห็นชัดเจนมากเลย แต่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำท่าสวยๆได้เป็นวันๆใช่ไหมพี่น้องทำท่าเหมือนกับตัวเองมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทำท่าเหมือนตัวเองจะนู่นจะนี่ แต่ความจริงเป็นยังไงคะ ความสามารถมีพอไหม เอาแค่อ่านโพยเนาะเอ่อสมมุติมีงบประมาณ มีงบประมาณ สามหมื่น ล้าน แต่อันนี้แสนล้านเปลี่ยนไปแล้วค่ะ แค่นี้ก็จบละนะคะ สสคนที่อภิปรายตัวเลขผิดน่ะยังไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับนายกรัฐมนตรีคนนี้วันก่อนเราถามกันแล้วเนาะไม่รู้ว่าอากับหลานใครจะ เอ็น จี โอ มากกว่ากัน ใช่ไหมพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ว่าใครโง่กว่าใครกันแน่เนาะก็ดูกันนะคะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นชัดเจนมาก ชัดเจนว่าเขาไม่มีความเหมาะสมใดๆที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถ้าไม่ใช่พ่ออุ้มมาและพรรคอุ้มมาไม่มีทางเป็นไปได้ใช่ไหมพี่น้อง นะคะ ประเด็นที่สอง ค่ะ เห็นหน้าเห็นตาคุ้นๆกันเนาะก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านแต่เอาเป็นว่านะคะมาให้กำลังใจพวกเราที่นี่เนาะก็ ขออนุญาตทักทายพวกเรานะคะดิฉันไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะแต่ว่าสอเสือเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะคะก็ก็ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจพวกเราปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยค่ะนะคะกับทีมกับคณะค่ะนะคะ ประเด็นที่สองค่ะ ลอยตัวเหนือปัญหา ไม่รับรู้ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้น ถ้า พรรคฝ่ายค้านนะคะ เข้าใจบทบาทของตนเอง แจงเลยว่าสมมุตินะคะ ข้อหนึ่ง ไม้หนึ่งจะเป็นใคร ไม้สองจะเป็นใครไม้สามจะเป็นใครเอาให้แตกเป็นประเด็นประเด็นประเด็นไป อันนี้ฝ่ายค้านจะทำไม่ทำดิฉันไม่ทราบแต่ว่าเราพูดในฐานะที่เรามีประสบการณ์มาก่อนแล้วเราก็จะแนะแบบนี้แหละนะคะ ประเด็นที่สองลอยตัวเหนือปัญหาก็ชัดเจน ชัดเจนตั้งแต่ ประเด็นน้ำท่วม หรือประเด็นอื่นใดที่เกิดขึ้น แม้แต่อุยกูเนาะเป็นไงคะก็เหมือนกัน ลอยตัวเหนือปัญหาไปเรื่อยๆนะคะ ประเด็นที่สาม เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นยังไงคะพี่น้อง ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเปิดโอกาสให้พรรคพวกแสวงหาประโยชน์จาก การทำงานของ ทั้งหมดเลยนะคะก็คือเปิดโอกาสให้กับพรรคพวกเนี่ยแสวงหาผลประโยชน์จากรัฐบาลนะคะไม่ว่าเกียเสียขนาดว่า แบ่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อันที่สามก็ชัดเจน ประเด็นที่สี่ค่ะ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ ถ้าทำดีๆนะคะดิฉันขออนุญาต เปิดเผยนิดหนึ่ง บริหารงานผิดพลาด ทำลายนิติรัฐ เอาแค่ประเด็นทำลายนิติรัฐประเด็นเดียวค่ะพี่น้อง กรณีชั้นสิบสี่เป็นยังไงคะพี่น้อง ทำลายกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดจนสปปส คปทนะคะกับกองทัพธรรม ต้องตั้งเวทีเซฟกระบวนการยุติธรรมไทย นะคะ ในปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น คุณทำลายนิติรัฐคุณทำลายรากฐานของระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไปจนกระทั่งนะคะ ไปถึงประเด็นที่ห้า เอ่อดิฉันไม่แน่ใจสองอันนี้เอาอันไหนก่อนแต่ดิฉันจะพูดประเด็นนี้เป็นประเด็นหลัก ก็คือ ให้พ่อ ชักใยอยู่เบื้องหลัง จนมีคำกล่าวที่ มีคนเขานั่นแหละ ใช้คำกล่าวนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย และเป็นคนคนเดียวกันกับ นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามของประเทศไทย ก็คือพ่อเขานั่นเอง เพียงแต่คนที่สามสิบเอ็ดผมยาวกว่า เพราะ นายกเงาที่แท้จริง นายกสั่งการที่แท้จริงคือใครคะพี่น้อง ถ้าฝ่ายค้าน จับประเด็นนี้เป็นเรื่องเรื่องไป รวมไปถึงนะคะการสั่งการพรรครัฐบาลเมื่อเดือนธันวาคม บอกเลยนะคะใคร ไม่อยากอยู่ก็ไล่ไปไล่พรรครัฐบาล และ วันนี้ไหมหรือเมื่อวานวันนี้แหละมั้งวันที่หกเนาะวันนี้ดิฉันก็ชักลืมวันลืมคืนละ ไปยื่นเรื่องต่อศาลฎีกา ขอเดินทางออกนอกประเทศ จะไปประชุมอาเซียน เพราะ อินโดนีเซียเชิญมาค่ะพี่น้อง แล้วเป็นไงคะ ศาลอนุมัติไหมคะ ศาลไม่อนุมัติ เพราะไม่มีเหตุผลสมควรที่จะเดินทางไปต่างประเทศในขณะนี้ค่ะจริงอยู่ คุณพิสูจน์มาแล้วว่าไปครั้งที่หนึ่งคุณกลับมาไปครั้งที่สองคุณกลับมา แล้วฉันจะแน่ใจได้อย่างไรศาลทั้งคุณคิดแบบนี้เนาะ ว่าครั้งที่สามคุณจะกลับมาหรือไม่เพราะคุณขอเดินทางไปพร้อมกับทนายความค่ะพี่น้อง นี่คือ ทำอะไร มันไม่ใช่เงาแล้วเนาะ สอทุกเรื่องไหม สอใส่เกือกมันทุกเรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้น ในประเด็นนี้เนี่ยถ้าฝ่ายค้านทำดีๆจับดีๆ จับเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆเลยเนาะไปจนถึงประเด็นสำคัญในการชี้ขาดการบริหารงานแผ่นดินอันนี้จบแน่นอนค่ะ ต่อให้คุณโหวตชนะสามร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงแต่ในสายตาประชาชนไม่ใช่แล้วนะคะไม่ใช่แล้วคุณก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไร้สมรรถภาพโดยสิ้นเชิงนั่นเองค่ะพี่น้องเนาะสุดท้ายในประเด็นที่หกนะคะปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตขาดความรู้ความสามารถอันนี้ก็ชัดเจนนะคะขณะเดียวกันท่านลองไปดูว่าตัวของที่ปรึกษาทั้งหลายของนายกคนปัจจุบันนี้รวมรวมทั้งเลขาด้วยนะคะเอาที่ปรึกษาก่อนที่ปรึกษาคนหนึ่งที่อยู่ในรัฐบาลของทักษิณชินวัตรมาดิฉันขออนุญาตเอ่ยนามวันนี้เลยคือพันศักดิ์วิญญรัตน์ค่ะพี่น้องเป็นประธานที่ปรึกษาในสมัยทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นคนที่ไม่แคร์ประชาชนไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลยเอางี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็เป็นที่ปรึกษาพิเศษของอุ๊งอิ๊งเหมือนเดิมนะคะรวมทั้งคนที่เป็นสายใยสำคัญที่เป็นสมองอะรับคำสั่งมาจากไม่ผิดทั้งพ่อและแม่จันทร์ส่องหล้าค่ะพี่น้องก็คือหมอเลียบจริงๆอะดิฉันอะพี่อาไม่อยู่แล้วเนาะไม่เป็นไรพี่อาจะเตือนดิฉันอยู่เสมอว่าบนเวทีอันนี้ขออนุญาตเอาเอาเรื่องในครอบครัวมาเล่าเนาะบนเวทีเวลาที่จะพูดถึงเพื่อนเราที่เคยร่วมอุดมการณ์ต่อสู้กับเผด็จการมาให้ละเว้นการกล่าวถึงในทางที่จะทำให้คนคนนั้นเสียหายแต่ดิฉันถือว่าวันนี้ขออนุญาตพี่อาก็แล้วกันการพูดถึงหมอเลียบในวันนี้ดิฉันอยากจะพูดถึงอย่างนี้ค่ะดิฉันเคารพความเป็นหมอของหมอเลียบดิฉันเคารพในการทำงานของเขาหลายๆอย่างแต่การรับหน้าที่เป็นกุนซือและสมองของนายกอุ๊งอิ๊งดิฉันถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ค่ะพี่น้อง ติดคุกเพราะพ่อเขา ยังไม่หนำใจใช่ไหมหมอเลียบ จะต้องติดคุกเพราะ ไม่ใช่พ่อพ่อเขาเนาะ ติดคุกรอบนั้นติดคุกเพราะอาเขาค่ะพี่น้องพูดผิดเนาะ แต่เป็นการสั่งการจากพ่อเขาเหมือนเดิมนะคะ ในสมัยนั้น หมอเลียบติดคุกออกจากคุกมายังไม่เข็ดใช่ไหม ยังอยากจะติดคุกเพราะลูกเขาอีกเพราะหลานเขาอีกกระนั้นหรือนะคะถามไปแบบนี้ล่ะนะคะ ส่วนเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเอาละ ยังไม่ได้ออกนอกหน้ามากเท่าไหร่นะคะ ใครก็ตามที่เป็น ที่ปรึกษาเป็นเลขาของอุ๊งอิ๊ง ก็คือคุณ รับใช้ ตระกูลที่ได้ชื่อว่าทุจริตใช่ไหมพี่น้อง มันก็ไม่มีความหมายใดๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเอากันเบาๆแบบนี้สำหรับเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ เงาเหล่านี้ คนเหล่านี้นะคะ ทำได้เพียง ตัวเอง ดิฉันจะพูดคำไหนดี ตัวเอง ไม่มีแสงในตัว แต่ต้องการไปเพิ่มแสงให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะพี่น้อง น่าสงสารไหม ขออีกประเด็นหนึ่งสำหรับนายกคนนี้นะคะ เรื่องการสื่อสาร เราเห็นชัดเจนเนาะ แล้วก็เกิด พฤติกรรมที่แบบเกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการอ่านโพยที่ผิดผิดพลาดพลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเรื่องน้ำท่วมเรื่องทุกเรื่อง แม้กระทั่งล่าสุด พอพูดผิดอะไรก็หัวเราะหัวเราะเสร็จแล้วก็หันไปหา บรรดาที่ปรึกษาบรรดารัฐมนตรีที่ยืนอยู่เคียงข้างจนวันก่อนอาจารย์ปุ๊รัตนาพรเนี่ยไม่ใช่ปุ๊รัตนรัตสองคนเขารัตเหมือนกันนะคนหนึ่งรัชดาพรอีกคนหนึ่งรัตนาพรอาจารย์ปุ๊รัตนาพรบอกว่าพี่พี่ พี่อ้วนมันทนได้ยังไงอะ <laughs> ถามแบบนี้อ้วนก็คือภูมิธรรมนะเราก็เป็นรู้จักกันมาก่อนเราก็เอ้ยปุ๊มันอย่างนี้แหละ ก็ง่ายๆเนาะ เป็น อาจารย์ปุ๊รัชดาพรก็เลยตอบว่า ก็เป็นขี้ข้าเขาอะ เออ อันอันนี้เราพูดกันเองสามคนนะแต่ว่าเอาความลับของอาจารย์ปุ๊มาบอกว่าอาจารย์ปุ๊ใช้คำนี้เลยนะคะก็ชัดเจนนะคะพี่น้องเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอ่อจะลงก่อนเวทีจะลงก่อนนี้จะขัดข้องไหมเนี่ย นะเขาบอกว่าให้เวลาจนถึงเกือบสาม สองทุ่มใช่ไหม ขออนุญาตขออนุญาตลงเวทีก่อนได้ไหมคะ นะคะก็สำหรับวันนี้หอมปากหอมคอเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจวันหลังจะเอาแต่ละประเด็นที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมมาเผื่อว่าฝ่ายค้านจะได้เอาไปใช้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ